สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านครับผม สวัสดีท่านผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับช่องพังดีวาเหมือนเดิมนะครับ สวัสดียามสายๆนะครับผมช่วง3 โมงเช้านะครับวันนี้แดดออกนะครับผม ก็มีก้อนเมฆ ผสมด้วยนะครับวันนี้หลังจากที่ล่องมรสุมได้พัดผ่าน แต่เมื่อวานนะครับผม ฝนก็ตกมา อาทิตย์กว่า ก่อนโนรูแล้วก็มาเจอโนรูแล้วก็ล่องมรสุมนะครับผม นี่ก็ได้ยินข่าวแว่วๆว่า จะมาอีกแล้วครับพายุ ยังเหลืออีกหลายลูกเลย วันนี้พ่อควานก็จะพา วันนี้พ่อควานจะพาดูเพื่อนๆดีวานะครับวันนี้ก็อยู่ด้วยกัน5 เชือกเหมือนเดิมครับผม นี่พ่อควานได้พาแม่ดีวาลงน้ำกินน้ำเสร็จนะครับ วันนี้ก็ขอตากแดดอีกสักวันครับคุณแม่ หลังจากที่ตากฝนมา หลายวัน ไม่หลายวันเลยครับเป็นเดือนเลยครับผม ฝนทุกวันครับผม วันนี้ก็เพิ่งหยุดตกนะครับ สถานการณ์น้ำก็เหมือนเดิมครับขึ้นเรื่อยๆต่อเนื่อง วันนี้ขึ้นมา ประมาณ คืบกว่าๆครับ วันนี้โมเบลได้กินหญ้าเนเปียครับผม ก็เพิ่งลงน้ำมาเสร็จเมื่อกี้เหมือนกันครับ ก็มายืนตากแดด ตากลมก่อนครับวันนี้ ในบ้านก็ยังไม่แห้ง พอดีว่าเองก็ชอบ ร้อนๆเหมือนกันครับ เป็นคนขี้หนาว นี่ยายแม่แก้ว ยายแม่แก้วนะครับผม นี่สงสัยพ่อควานยังไม่เอาลงน้ำนะครับ ร่างเล็กบอบบาง ถัดไปอีกหน่อยก็จะเป็นหนุ่มหล่อ บัวทองนะครับผม ตรงนี้ยังเข้าใกล้ไม่ได้นะครับ บัวทองเด็กดื้อ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นแม่เพรียวนะครับผม นู่นยืนอยู่ ข้างๆแม่ดีวานะครับผม ล้อมรอบไปด้วยแม่น้ำครับวัน ปีนี้น้ำน่าจะหนักครับ ดินก็ยังไม่แห้งครับผม ฝนก็เพิ่ง เบาบางลงนะครับผมวันนี้ก็ยังไม่ตกนะครับ จะเป็นถนนเส้นเข้าหมู่บ้านนะครับผม จากที่แม่ดีวาอยู่ไปหาหมู่บ้านนะครับผม ข้างๆก็จะเป็นหนองน้ำโดยรอบนะครับ น้ำเยอะครับผมปีนี้ นี่น้ำที่ไหลลงมาจาก หมู่บ้านอีกฝั่งหนึ่งทางทิศเหนือของหมู่บ้านพ่อควานนะครับผม เป็นหลังคาเขียวๆเป็น บ้านของเจ๊บุญมีนะครับ น้ำสายเส้นหนึ่งก็จะไหลลงมาผ่านสะพาน จากหมู่บ้านทางทิศเหนือของหมู่บ้าน ก็จะไหลลงมาสู่นี้นะครับผมออกสู่แม่น้ำมูล แต่ช่วงนี้สงสัยออกไม่ได้แล้วครับผมเพราะน้ำมูลหนุนขึ้นมาคืนครับย้อนสอน ขึ้นมาเข้าหมู่บ้านครับผม ส่วนน้ำในไร่นาก็ออกมา อันนี้เป็นน้ำมูลนะครับผมที่ล้นขึ้นมานะครับผม นี่เป็นแม่น้ำมูลนะครับที่ล้นขึ้นมา เพราะน้ำมูลเยอะครับ มวลน้ำจากโคราชและบุรีรัมย์ก็ยังลงมาไม่หมดครับคุณแม่ ท่วมสวนครัว ชาวบ้านอีกแล้วครับผม ถั่วฝักยาว อันนี้เป็นของ พี่สาว แฟน นะครับผม อันนี้จะเป็นแม่น้ำมูลที่ดันขึ้นมานะครับ ฝั่งนี้ก็จะเหลือเยอะหน่อยครับแต่ฝั่งตะวันออกแม่ดีวานี่น้ำขึ้นมาแล้วครับผม ก็ที่จะลาบขึ้นมาจากทางทิศตะวันออก อันนี้แม่ พูดง่ายๆคือตรงนี้เป็นเกาะนะครับผม เกาะกลาง ที่เป็นที่ผูกช้างทุกๆเชือก ของ ชาวช้างในหมู่บ้านนะครับผม ก็อยู่รวมกันครับ เพราะช่วงนี้ก็ยังเอาเข้าสวนไม่ได้ครับผม เพราะในบ้านก็แฉะครับฝนสาด ย่ำไปย่ำมาก็เป็นโคลน เละตุ้มเป๊ะเลยครับคุณแม่ ก็ขอตากแดดก่อนครับวันนี้ขอตากแดดอีกนะครับเมื่อวานนี้ตากแดดได้หน่อยเดียวฝนก็ตก ตกทั้งวันครับเมื่อวาน วันนี้ก็ได้กินอาหารเยอะครับผมสำหรับแม่ดีวา ก็มีทั้งต้นสับปะรดกิ่งไม้พิมานนะครับผม พ่อควานได้ไปตัดมาไว้ให้เมื่อวานนะครับผม ก็กินผสมกันนะครับเพื่อเขาจะได้ไม่ต้องอืดท้อง ยาไม้พิมานนี่จะเป็นยานะครับผม เป็นยาระบายท้องอย่างดีเลยครับผม วันนี้ก็ดูสถานการณ์น้ำและก็ดูบรรยากาศนะครับผม ถ้าร้อนจะจัดก็ช่วงบ่ายสงสัยจะได้เอาเข้าบ้านนะครับผมเพื่อจะไปอยู่ร่มนะครับ ตอนนี้ก็ให้ยืนตากแดดก่อนนะครับคุณแม่ รับฮอร์โมน แสงแดดก่อนนะครับเพราะไม่ได้รับฮอร์โมนมานานเหลือเกิน เจอแต่ ฝนนะครับผม ขนลุกแม่ดีวานี่ขี้หนาวลงน้ำมาเมื่อกี้นี่ขนลุกทั้งตัวเลยครับผม แกเป็นคนไม่ค่อยชอบน้ำ ถ้าไม่ร้อนจัดๆนะครับผมถึงจะเล่นน้ำ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมคุณแม่ก็ขอฝากคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกๆท่านนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์สับตะไคร้สับกระดิ่งให้กับพังดีวาด้วยนะครับ ฝากติดตามช่องพังดีวาด้วยนะครับผมยังเป็นช่องเล็กๆคนติดตามก็ยังไม่เยอะนะครับผม ก็ความมีเวลาก็จะทำคลิปให้ดู ไปเรื่อยๆนะครับคุณแม่ สวัสดีครับสำหรับวันนี้ครับผม